สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็จากเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปลี่ยนจอ iPhone 8 plus ให้ดู อาการตัวนี้ทัชได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แกะออกมาดูอ๋อนึกละออกละ จอตัวนี้เป็นจองานถูกนะครับ ก่อนอื่นเรามาแกะน็อตตัวนี้ออกก่อนสำหรับหลายๆท่านที่เป็น เอฟ ซี นะครับอยากจะเปลี่ยนจอเอง ไขควงตัวนี้จะแปลกจากเขานะครับ ไม่ได้เป็นสี่แฉก ตัวนี้จะเป็นสามแฉกนะครับถ้าสี่แฉกเราจะแกะตัวนี้ไม่ได้ นี่ตัวฝาครอบแบตเตอรี่แล้วก็ครอบจ็อกเก็ตจอนะครับเมื่อเราเมื่อเราขันน็อตออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเราจะทำงานเราเราก็จะต้องถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ iPhone นี่อันตรายมาก ถ้าเราไม่ถอดแบตแล้วถอดจอ มีสิทธิ์นะครับ ไอ ซี ควบคุมจอพวกนี้ทำให้จอใหม่วางลงไปแล้วมีการมืดนะครับ เปิดไม่ขึ้น ก่อนอื่นเราต้องมาถอดแบตก่อนขั้วแบตจะเล็กนิดเดียวครับอยู่ตรงกลางเลยเนี่ยก่อนจะถอดจอนะครับ เอาแบตออกนี่คือขั้วแบตเห็นไหมถอดขั้วแบตออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอดจอถอดอะไรได้ตามปกติตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้ว ถ้าเราไม่ถอดนะครับ อันตราย เพราะว่าเราเสียบจอถอดจอระบบไฟมันสูงมากนะครับ อยู่ในระบบทำให้ ไอ ซี มันเสียได้ เพราะประสบการณ์เคยมีมาแล้วนะครับ คราวนี้มาดูกัน เราก็ถอดด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้จะเป็นตัวกล้อง ผมจะถอดให้ดูนะ การใส่คงจะรู้ๆกันอยู่แล้ว ถ้าถอดออกได้ก็ต้องใส่ได้นะสำหรับงานช่าง ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ ถอดตัวบนนี้ออกก่อน iPhone ตัวนี้จอจะวางนอนคู่กับตัวเครื่องได้นะครับ เพราะว่าแพเขาจะยาว จะนอนไปด้านข้าง บางทีการทำงานก็บางท่านไม่เข้าใจนะครับ นี่ต้องแกะลองเห็นไหมเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูกันกันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดู จอที่มากับเครื่องคือเคยเปลี่ยนมาแล้ว เป็นจอนี้นะครับ เป็นจอไม่แท้ราคาถูกที่สุดในวงการจอของ iPhone 8 plus และผมจะมาให้ดูอีกตัวหนึ่งก็คือ จอที่เขาบอกว่าแท้นะครับ นี่คือจอเกรด A นะครับ เป็นราคากลางๆนะครับตัวนี้ ส่วนจอแท้นะครับที่ผมจะเปลี่ยนวันนี้คืออีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับ อันนี้ราคาแพงสุดแพงกว่าจอเกรดเกรด A เมื่อกี้นี่สักประมาณ สามร้อย บาท ราคาจะไล่ๆกันขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ไอตัวนั้นก็จะบอกแท้เหมือนกันนะครับ แต่แท้ๆจริงๆ คือนี่ใส่ได้ทุกเวอร์ชั่น ถ้า iPhone 8 plus ตัวไหนใส่จอแล้วสัมผัสไม่ได้เราจะต้องใส่แท้เท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นแท้คู่แท้ แต่แท้งานเกรด A คือสีแดงนะฮะ อันนี้แท้จริงๆก็คือตัวนี้ข้างๆกันเลย เอามาให้ดูกัน เปรียบเทียบได้แพรเนี่ย จะแตกต่างกันนะครับดูที่แพรดูออกได้เลยนะ อันนี้ก็คือเอามาเปรียบเทียบให้งานช่างดูบางบางทีเออเราสั่งบอกจอแท้เอามาใส่บางเวอร์ชั่นของ iPhone 8 plus แล้วสัมผัสไม่ได้ อ่า ถ้าสัมผัสไม่ได้นะครับต้องใช้ตัวแท้จริงๆนะครับ แต่ถ้า เวอร์ชันบางเวอร์ชันก็ใส่ตัวถูกก็สัมผัสได้ใส่ตัวราคากลางๆตัวเนี้ย แท้เกรด A นี่ก็สัมผัสได้นะครับ แต่วันนี้ลูกค้าเอาแท้จริงนะครับผมใส่เดี๋ยวผมจะมาให้ดู เปรียบเทียบให้ดูนี่ครับ วันนี้ลูกค้าตัดสินใจเอาแท้เลยนะครับ ก็ จัดให้ ทุกอย่างก็ต้องมาประกอบกันนะครับ วันนี้ผมจะให้ดูนี่จอที่ถอดออกครับราคาถูกที่สุดนะครับตัวนี้คงจะไม่ต้องบอกราคาอยู่หน้า Lazada มี นะ พวกราคาถูกนี่เยอะแยะ โอเคนะครับ มาประกอบเครื่องกัน เมื่อเราใส่พวกนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใส่เข้าเหมือนเดิมนะครับจุดนี้เป็นตัวกล้องข้างบนนะครับแล้วก็เป็นตัว ลำโพงเสียง นะครับขันน็อตให้เรียบร้อย จะมีน็อตสองตัวนะครับ อย่าขันมือหนักนะครับส่วนมากตัว ตัวผู้ที่เป็น สองเพศนะครับตัวผู้ตัวเมียติดกับบอร์ดมันจะหลุดมันจะขาดง่ายนะครับพวก iPhone แล้วก็มาใส่ด้านล่าง ใส่จอใส่อะไรลงไปก็ใส่น็อตนะครับประกอบเครื่องให้เรียบร้อย แล้วผมจะพามาดูว่างานแท้เป็นยังไงถ้าเราใส่ ตัวถูกนะครับตัวจอราคาถูกปุ่มโฮมของเขาจะลึกนะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่ากระจกจอมันจะหนาแต่ถ้าเราใส่ ตัวแท้ๆเนี่ย มันจะเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ ตรงปุ่มโฮมที่กดเนี่ยจะเรียบเหมือนกับของเดิมเลยนะ สังเกตออกได้นะครับว่า เวลาใส่แท้กับเทียมแล้วเป็นไงตรงปุ่มโฮมเนี่ยสำคัญมากเนี่ย มันทำงานแบบง่ายๆครับ อ่าเห็นไหมตรงปุ่มโฮมที่เรียบผมจับดูโอเคไหม มันจะไม่เหมือนงาน ตัวถูกนะครับตัวถูกทั้งสองตัวครับมันจะกระจกหนากว่านะถ้าแท้จริงๆแล้วกระจกจะบาง เวลาเราใส่โฮมลงไปปุ๊บมันจะสวยเหมือนเดิมเลยนะ โอเคนะครับมาดูตอนที่ ประกอบเสร็จนี่ครับ สวยครับเหมือนเดิม อย่างนี้ก็เรียกว่า งานแท้จริงๆนะครับเอามาฝากกันสำหรับเพื่อนช่างส่วนมากแนะนำลูกค้าแล้วกันนะครับงานไหนดีแนะนำไปพยายามอย่าใส่งานที่ไม่ค่อยดีเพราะว่า iPhone จะไม่สามารถเล่นเกมได้สนุกนะครับขอบคุณมากคลิปวิดีโอนี้เจอกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ